ครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามา มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนอุบลรัตน์ นี่คือห้องอาหารครับ ห้องอาหารเขาเจ้า หรูหรา มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายครับ นี่แหละ เขื่อนอุบลครับ เบิ่งโลด แม่น้ำ สุดลูกหูลูกตาครับ <coughs> พาย่างเลาะ ย่างเลาะ เลาะไปเลาะมา จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ช่องเซียงบัว หัวยุ้มแหน่เด้อครับเด้อ นี่ มื้อนี้คนบ่หลายครับ ฝนคือสิตกนั่นล่ะ มันครึ้ม เทิงหนาวพร้อม มีพ่อใหญ่บัวคนเดียวแหล้ว สถานที่จอดรถ สิพาย่าง ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป คนบ่หลายปานใด ดูน่าเครียด ครับ เบิ่ง ย่างเลาะย่างเลาะ ระวังมัจฉา มัจฉามันคือหยัง คือสิแม่นปลาบ่ อืม เขาเจ้ามาเที่ยวกัน ที่ปล่อยพันธุ์ปลา นี่ครับ เบิ่งทางเทิงนำ ถังขยะ มันเรืออิหยังเขาเจ้าบุนี่ เรือเขาเจ้าสินั่น เรือหยังบุ บ่รู้จักคือกัน บันได บันไดขึ้นข้าม สะพานแม่ใหญ่ อืม มาเที่ยวคนเดียว มื้อนี้คนบ่หลาย เพราะว่าไอ้ อิหยังล่ะ ฟ้าครึ้ม ฝนสิตก งามๆทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งดู อืม ดอกไม้งามๆ เอ้ดอกงามๆครับ อีแหล่น้อยเพิ่นพามาให้เพิ่นท่านี่แหละ สะพาน ย่างข้ามไปหลังเขื่อนครับ สะพานข้าม บนหลังเขื่อน เขาเจ้า มื้อนี้บ่มีคน ครับ ครับ